โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบที่เกิดจากกรดยูริกสูง ซึ่งอาจมาจากอาหารที่เรากินบ่อยๆ วันนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรวุฒิ ธรรมยงค์กิจ ศัลยกรรมกระดูกและข้อ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์มาให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง เพื่อไม่ให้การกินกลายเป็นปัญหากับข้อครับ
โรคเกาต์นะครับเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับข้อนะครับโดยที่พบได้ค่อนข้างบ่อยในชีวิตประจำวันของคนทั่วๆไปนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับและทำความรู้จักกับโรคเกาต์นะครับการดูแลเบื้องต้นการเลือกรับประทานอาหารเพื่อลดความเสี่ยงของโรคเกาต์กันครับ โรคเกาต์นะครับเป็นโรคข้อชนิดหนึ่งนะครับเกิดจากภาวะยูริกในเลือดสูงครับกรดยูริกนะครับเป็นผลจากการสลายของสารชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพิวรีนซึ่งสารชนิดนี้นะครับพบในเซลล์ของเราได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับรวมถึงพบในอาหารบางชนิดเมื่อกรดยูริกเนี่ยสะสมมากและร่างกายขับออกไม่ทันนะครับสารชนิดนี้นะครับจะตกตะกอนบริเวณของข้อหรือว่าเนื้อเยื่อรอบๆข้อนะครับแล้วเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นการอักเสบนะครับและทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณของข้อได้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับอาหารบางชนิดมีสารพิวรีนสูงซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ก็ควรจะที่จะหลีกเลี่ยงนะครับได้แก่เครื่องในสัตว์นะครับอาหารทะเลเนื้อแดงสัตว์ปีกนะครับกะปินะครับถั่วดำถั่วแดงนะครับแล้วก็ยอดของผักบางชนิดนะครับเช่นหน่อไม้ชะอมกระถินนะครับนอกจากนี้เนี่ยเครื่องดื่มบางชนิดที่มีแอลกอฮอล์นะครับโดยเฉพาะเบียร์นะครับก็เป็นอาหารที่กระตุ้นให้เกิดโรคเกาต์อักเสบได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์นะครับก็แนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับในแต่ละวันนะครับเนื่องจากการดื่มน้ำที่เพียงพอก็จะช่วยขับกรดยูริกออกจากร่างกายได้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณข้อนะครับและสงสัยว่าจะเป็นโรคเกาต์นะครับก็ควรที่จะเข้าปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อรับการตรวจและวินิจฉัยให้ถูกต้องนะครับแพทย์ก็อาจจะใช้วิธีการตรวจเลือดนะครับหรือเจาะน้ำไขข้อออกมาเพื่อจะส่งตรวจนะครับสำหรับการดูแลเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการข้ออักเสบนะครับแนะนำนะครับให้ประคบด้วยน้ำแข็งนะครับและหลีกเลี่ยงการใช้งานข้อนั้นๆไปก่อนนะครับแล้วก็มาพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะรับการตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้องนะครับโรคเกาต์นะครับเป็นโรคที่สามารถตรวจรักษาได้นะครับแล้วก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการอักเสบบ่อยๆได้นะครับโดยใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับรับการติดตามการรักษานะครับแล้วก็รับประทานยาตามแพทย์สั่งเป็นสำคัญนะครับหากมีอาการเกิดขึ้นนะครับหรือมีความกังวลก็สามารถเข้ามาพบคุณหมอนะครับเพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพของข้อที่ดีนะครับป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคเกาต์ในอนาคตได้ต่อไปครับ